พี่น้องจุดพลุ มาเป็นของเนาะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มา งานออกพรรษาพี่น้องเอ้ยไหลเรือไฟเนาะ โอ้ทางผู้พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านวนคูนเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเฮาพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิไหลเรือไฟเนาะ ออกพรรษาแล้วพี่น้อง คนก็มาหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย
เบิ่งวันนี้ไปฮอดปากไว้จำเจือนั่นทางนั้นสิกินพุ่น บ่พี่มง
โอ้พี่น้อง ไหลมาเลย
ไปแล้วอันนี้ของห้วยกอก มาโทพุ่นไหนว่าเขาบ่ได้ได้ ของเล็กของนี้ของห้วยกอก
มาแล้วหุ่งครับ โอ้ยอะไร พี่น้องเอ้ย พี่น้องท่านนะ โอ้พี่น้องเอ้ยมันจุดพลุ พี่น้องบางคนเพิ่นก็มาลอยกระทงเนาะ กระ คนก็มาเบิ่ง หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งไหลเรือไฟออกพรรษาพี่น้องนำกัน ทางผู้สิเป็นฝั่งไทยนะพี่น้อง มาเบิ่ง ไหลเรือไฟพี่น้องนี่ จุดพลุเนาะ พลุเพิ่นก็จุดเบิดแหละ สิกลับเลยพี่น้องบัดนี้ปะ
พี่ถ่ายด้วยนะ ถ่ายพี่ถ่าย
ย่างขึ้นฝั่งคลองพี่น้อง
โอ้ย เอา เอิ้นทำ เพื่อบ้านนี่ป้าปลาได้ที่หนึ่งนั่นมันนี่
โอ้ <laughs> คนมารอเบิ่งพลุพี่น้องไงพลุจูดเบิดกับพากันกลับเลยเนาะบัดนี้ พี่น้อง
จะเห็นยังดอก
เห็นบักคิดอยู่นะ เนาะ บักคิดเด้ เห็นแล้วบอกมันไปห้องน้ำนะแม่เด้อ จะไปนอนหน้าบอก
รถกระจอดไว้พูดพี่น้องเลย ไป เบิ่งผู้แล้วก็พากันหลักเมื่อพี่น้องบัดนี้ โอ้ ตกใจเลย
เรื่องนี้มีงูนี่
โอ้ มืดคักพี่น้องเลย นี่เป็นวัดเพิ่นพี่น้อง บ่จอนยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะวัดบ้านวันคูนน่ะ แต่แม่ชีแม่ขาวขึ้นหลายแท้น่ะ โอ้คนก็เริ่มมืออะไรพี่น้องเลย ฮะยังอยู่พี่น้อง ฮะพี่น้องเลย นี่พี่น้อง นี่เป็นเรือไฟพี่น้องเลยนี่ บ่อนเพิ่นนะจูดธูปเทียน เสียดายมาบ่ทันตอนเพิ่นเอาลงเนาะตอนเพิ่นเอาลงไหลนะพี่น้องเห็นแต่ ตอน ไหลมา จูดผู้เพิ่นก็จูดจนสิเบิดเลยพี่น้องเอ้ยบ่จอนก็หากลับมาเนาะ โอ้ เหยียบงู ไปพี่น้องตอนนี้ก็ <laughs> ฮะ ปล่อยบ่เอ้ยพี่น้องมาเนี่ย เบิ่งแล้วก็พากันหลังมือพี่น้องมาเนี่ย โอ้พากันอย่างมือนี่สิมีแต่คนในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง พากันอย่างมือเฮือนไผเฮือนมันนะพี่น้องมาเนี่ย โอ้ พากันเมื่อแล้ว อันนี้เป็นผู้สาวซ้ำน้อยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามีจักหลังคาเฮือนเนาะพี่น้องอยู่นี่เนาะ บ่จอนยังบ่เคยเข้ามาหล่อจักเทื่อ เป็นร้านค้าพี่น้อง โอ้หมาแล่นไหล ไปพี่น้องเมื่อบัดนี้ บ่ได้มาแต่หัวค่ำพี่น้องเอ้ยมาแต่หัวค่ำคือสิม่วนอยู่ อันนี้บ่จอดมาเกือบ2 ทุ่มเลยเนาะ ตอนเพิ่นจุดพลุก็ มาเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย พลุก็จนสิเบิดพุ่นแหล้วเนาะ แต่โดนเลยพี่น้องบ่ได้ขี่รถยามกลางคืนเนี่ย โอ้บางคนก็มาแต่บ้านเราบ่คูดพี่น้องเอ้ย คนก็มาไกลอยู่ ไปพี่น้องวันนี้เมื่อวันนี้เอาโอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับจอก็สิขอจบคลิปเอาไว้ชั้นนี้ก่อนเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่จอนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง